อง ได้เวลาจะพาออกไปทะเลศีขรภูมิแล้วนะคะ ไป แดดกะแดดเด้นี่ จะเอาร่มไปกางเอา <laughs> ร้อนมากเลยนะ วันนี้ร้อนมากๆ เลยแหละ สวัสดีจ้า ได้เวลาออกจากบ้านแล้วค่ะ พาไปดูทะเลแหวกศีขรภูมินะคะ กำลังออกจากบ้าน ตากะมื่นบ่ขึ้นพี่น้อง อดนอนหลาย เบิ่งหมอลำหลาย ตาเปียกตาแฉะ ไปดูหมอลำให้ยายหน่อยเด้อ เอฟซีจ๋า ไปดูหมอลำให้ยายหน่อยนะ โอ้ย มื้อนี้ตาเปียกตาแฉะ เบิ่งหมอลำหลาย นอนข้ามมื้อข้ามคืนข้ามเว็น <laughs> มื้อวานนอนทั้งวันเลย เมื่อวานนี้ ลงคลิปเสร็จแล้วก็นอน โอ้ ทำมาถึงตรงนี้แล้วเหรอ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ไปไสเบิดนอ อีก 10 วันก็จะได้ดูหมอลำบ้านยางเตี้ยแล้วนะ บ้านยางเตี้ยก็ดูแม่นกน้อยอุไรพรเด้อพี่น้อง ปอยฝ้าย แม่นกน้อยมานะคะ วันที่ 12 นะคะ บ้านยางเตี้ยนะคะ เอฟซี อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ วันที่ 12 อย่าลืมมาดูหมอลำบ้านยายสมรเด้อ คณะใหญ่อยู่เด้อ แม่นกน้อยเด้อ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูแม่นกน้อยนะคะ โอ้ย ไม่จะไปตรงนี้ ถนนไม่ดีไม่ไปหรอก ไปตรงโน้นดีกว่า มันไม่ดีแค่นิดเดียว นี่ไม่ดีตั้งไกล ตั้งหลายโล สวัสดีทุกคนจ้า พาไปเล่นน้ำทะเลศีขรภูมิ ทะเลแหวก โอ้ แล่นคักแท้นอ แล่นแบบบิดแบบหายใจบ่ทันนะ บิดแบบหายใจบ่ทัน มันมีงานพร้อมกันตั้งสามงานอะ วันเดียวกันด้วยนี่ บ้านนี้ก็มี บ้านของก็มี บ้านยางเตี้ยก็มี ชนกัน 3 วัน ไม่รู้จะไปงานไหน นี่บ้านนี้ก็มีฉลองศาลา เขาทำศาลาเสร็จแล้ว เขาจะฉลองศาลาวันไหนนี่ วันที่ 12 เหมือนกันมั้งเนี่ย วันเดียวกันเลย เขาถ้ามีวันหลังหรือก่อนหลังก็ได้เนาะ นี่มันมีวันเดียวกัน ยายก็เลยไม่ได้มาถ่ายบ้านนี้ เขาก็มีหมอลำเหมือนกัน แต่มันวันเดียวกันมันมาไม่ได้นะ FC อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยค่ะ กดไลค์ กดไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้ะ แดดก็ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้อง เปิดแอร์ก็บ่เย็นเลยนี่ อากาศมันร้อนมากนะคะ โทรศัพท์ข่อยฮ้อนบ่เนี่ย โทรศัพท์ฮ้อนเด้อก็สิเข้าจอดำเนี่ย ถ้ามันร้อนปุ๊บจอก็จะดับปั๊บ สวัสดีค่ะ ไม่มีใครกดไลค์ให้ยายเลย อากาศฮ้อนฮ้อน โอ้ วันนี้พี่น้องเลย สวัสดีถึงแยกไฟแดงแล้ว วันนั้นยายหลับอยู่ตรงนี้แหละ ยายติดไฟแดงแล้วยายก็เลย เออ มันยังไม่เสร็จง่ายหรอกมั้ง ยายก็เลยหลับ หลับไป หลับจริงๆ อ่ะ หลับเข้าไปหมดแล้ว ยายยังไม่ได้ออกตัวเลย <laughs> มันหลับ หลับ หลับสนิทเลยนะ แบบว่าหลับเลยจริงๆ เลยนะ ตกใจตื่นมา อ้าว ไฟเขียว ไฟเขียวเขาไปหมดแล้ว ไหนแล้ว โอ้ ตลกมากเลย โอ้ย ลืมขยะ เดินเข้าเดินออกสองรอบสามรอบ ยายก็ว่ายายสิไปเอาอะไร ยายก็เดินเข้าเดินออกพี่น้องเอ้ย มัดขยะไว้อย่างดีเลย เดินเข้าเดินออกหลายรอบอยู่ เดินเข้าไปแล้วก็เดินออกมา เอ๊ะ เราจะไปหยิบอะไรเนาะ เรานึกได้อยู่นะ แต่ว่าเราจะมาหยิบอะไร ผลสุดท้ายบ่ได้ ว่าจะไปหยิบขยะมาทิ้ง พอเห็นถังขยะถึงนึกได้ <coughs> ทุเรียนต้อยมาขาย ขีดหนึ่งน่ะ 140 บาท วันนั้นยายไปซื้อแต่มันยังไม่สุกก็เลยอดกินเลย ขีดละ 140 บาท กิโลละกี่พันน่ะ คือแพงแท้ โอ้ย ข่อยละก็บ่กล้ากินแล้ว มันแพงโพด นี่เขากางเต็นท์ขายเต็มเลยเนี่ย เต็มเนี่ย ตรงนี้เลยอ่ะ เหมือนกับเขามาเช่าที่ขายเลยอ่ะ เนี่ยกางเต็นท์ขายตรงนี้ เขาขายไม่ทัน มันสุกไม่ทันคนซื้อ เขามากางเต็นท์ขายแบบ โอ้ คนมาจอดซื้อเต็มเลย ทุเรียนเขาไปแล้วนี่ ไม่มีแล้วนี่ แสดงว่าหมดแล้ว หรือว่าเขาไปเรื่อยๆ ยายก็ไม่รู้ มาซื้อแต่มันไม่สุกวันนั้นน่ะ เขาบอกว่ามีแต่ไก่แบบไก่ฉีกเขาแกะไว้แล้ว มีแต่เม็ดมันน่ะ ที่เขาแกะไว้แล้ว ขีดละ 140 ขีดละนะ ไม่ใช่กิโลนะ ขีดละ ขีดละ 140 บาท แล้วก็จะมีกิโล กิโลละ 140 แล้วก็กิโลละ 200 แล้วก็จะมีกิโลละ 120 แต่อันที่เขาแกะเปลือกไว้นะ ขีดละ 140 บาท ขีดหนึ่งก็กิโลหนึ่งก็พันกว่าบ่ กิโลหนึ่งพันกว่าใช่ไหม ยายก็เลยไม่กินมาลง ก็เลยไม่ได้ซื้อ เพราะว่าอันที่เป็นลูกยายจะซื้อ แต่เขาบอกว่ามันไม่สุก ถ้าซื้อไปเขาบอกว่าต้องเอาไปวางไว้ 2 วัน ถึงจะสุก เขาบอกว่า ยายก็เลยบอกว่า ถ้าเราเอาไปวางไว้แล้วใครจะแกะให้ <laughs> เราแกะไม่ได้เนาะ ยายก็เลยไม่ได้ซื้อ ต้องไปแกะเองอีก เขาบอกว่าต้องซื้อเป็นลูกไปวางไว้ที่บ้านแล้วค่อยกิน เขาบอก 2 วันค่อยกิน นอกนั้นมันยังไม่สุก เขาบอก โอ้ ทะเลสวยมาก มาถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วเด้พี่น้อง ที่จริงยายจะมาตรงนู้นแหละ ฝนมันตกถนนมันแฉะ ยายก็เลยไม่มา ใช่ ต้องดูรถข้างหลังมา โอ้ ไหมไทยใจตะวันวันที่เท่าไหร่เนี่ย ถอยหลังดูที่ ไหมไทยใจตะวันมา วันศุกร์ 18 เมษา วันศุกร์ 18 เมษา ไหมไทย ศีขรภูมิ เล่นที่ศีขรภูมิ ศีขรภูมิสุรินทร์ พิซซ่า มาฮอดพี้อยู่บ่พิซซ่า โอ้ ของกินอีหยังมาฮอดพี้เบิดเลยบ่ นี่เขาถมดินแถวนี้เต็มหมดแล้ว อุ๊ย หลุมลึกมากเลย ป๊าด คันตกลงรถสิบ่พังบ่ ป๊าด คือลึกแฮง แต่ดีนะมองทัน เขาน่าจะไอ้นี่อุดให้หน่อยเนาะ รูมันใหญ่ มันลึก สวัสดีจ้า จะถึงทะเลแหวกแล้ว ผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งเด้อ พุ้นข่อยสิเลี้ยวเข้าไปทะเลแล้วเด้นี่ ไปไสเบิดล่ะ พามาดูทะเลได้นี่ ไม่ได้มาทำอะไรเลยนี่ โอ้ รถอันนี้แล่นเฉพาะแต่ทางมันเป็นแบบนี้ รถขนดินวิ่ง โอ้ หลุมลึก นู่นเขาไปก่อนหน้ายายสองคันสามคันนะ ไปที่เดียวกันละมั้ง ฝุ่นฟุ้งเชียว ฝนไม่ตก ฝุ่นก็ฟุ้งเลยแหละ เริ่มดินเริ่มเต็มมาถึงนี่ละ สูงไปเรื่อยไปเรื่อย ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรเราก็ไม่รู้ โอ้ น้ำสวยพี่น้อง เดี๋ยวยายจะให้ดูนะ นี่เริ่มดูประจักษ์ให้ดู โน่น เห็นบ่น้ำ ข้อยจะหันไปทางคลองเด้อ หันไปให้ดูน้ำเลยนะ สวยจริงๆ แต่ก่อนมันจะเป็นเขียวกว่านี้นะ FC แต่ก่อนมันจะเขียวกว่านี้ อ้าว ไม่มีคนสักคนเลย เขาเลิกให้เที่ยวแล้วเหรอ ไม่มีสักคนเลย หรือว่ามันยังไม่ค่ำ มันกลางวันอยู่ โอ้ มีอยู่ แต่ไม่เยอะ มีอยู่ไม่เยอะ อ้าว เขาปิดรั้วเหรอ มันเข้าได้สองทาง ดูน้ำสิ FC ดูน้ำ เดี๋ยวยายก็จะพาเอาร่มกาง โอ้ ถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องมาเลยนะ ลื่น เพราะมันเป็นดินเหนียว ลื่นไถลแน่ๆ เลย ตกไปข้างล่างไม่คุ้ม ตกไปข้างล่างน้ำนั่นนะ โอ้ ขี้เหล็กงามแท้ ฝนตกใส่ขี้เหล็กงามเนาะ ฝนตกใส่เมื่อวานก่อน โอ้ มีคนหลายอยู่พี่น้อง ปู้นคนเต็มเลย คิดว่าไม่มีคนที่ไหนได้ คนเต็มอยู่ข้างล่างเลย รถขายของก็หลายหลายเลย FC คนมาขายของเยอะมากนะ นี่มาถึงนี่แล้วร้านขายของ พิซซ่าก็มี โอ้ มาถึงนี่แล้ว สิได้จอดไกลคักแท้ เดินไกลเหมือนกันนะนี่ ถ้าจอดนี่ คิดว่าไม่มีคน คนบักหลายหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย หาหม่องจอดรถอยู่นี่ ไม่ได้หาอะไรเลยนี่ รถคันนั้นก็จอดกินแบบที่ เราจอดไม่นาน จอดอย่างนี้ก็จอดไป เดี๋ยวยายจะลงไลฟ์ เดี๋ยวยายจะขึ้นใหม่ ว่ามาถึงทะเลแบกแล้ว เดี๋ยวยายลงไลฟ์ก่อนเด้อ เดี๋ยวขึ้นใหม่แล้วยาย ขึ้นใหม่แล้ว FC อย่าลืมเข้ามาดูนะ เดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ โอเค เอาอะไรไปมั่ง เอาถุงมือไปนำดีกว่า มันฮ้อนแดด เอาหมวก เตรียมของก่อนเด้อ ไปไม่นานคงไม่เอานี่ไปหรอก ตอนแรกว่ายายจะหิ้วพาวเวอร์แบงค์ไปด้วย ไม่เอาไป เพราะว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้อง ไปไม่นานเพราะว่ายายหิวข้าว เดี๋ยวยายสิไปกินข้าว เดี๋ยวจะไปกินข้าว เอาที่ โอ้ย อันนี้มันใหญ่ไป เดี๋ยวยายจะมัดผมใหม่ หมวกใส่กันแดดไป โอเค จะทำให้หมวกมันปลิว เอาอันนี้ไปนำ เดี๋ยวลงไลฟ์ยายขึ้นใหม่ ลงไลฟ์ขึ้นใหม่ โอเคนะ เดี๋ยวขึ้นใหม่ คนเยอะอยู่ คิดว่าแต่คนบ่เยอะ